แพ็คผักในห้องแช่เย็นครับสิบองศาโอ้โหหนาวสุดๆเลยเนี่ย หนาวหนาวมาก แพ็คของเหมือนเดิมนะครับวันนี้วันเสาร์ ออเดอร์จะออกคืนวันเสาร์ครับ สามตันรวมทั้งหมด ก็ เอาหมดทุกอย่างนะครับช่วงนี้ งานจะมีเยอะแค่ เสาร์อาทิตย์ สองวันสามวัน ต้องรีบทำเก็บสะสมไว้ครับเพราะว่าช่วงหน้าหนาวนี่ไม่ค่อยมีงาน ข้างนอกก็จะตัดมา คนข้างนอกก็จะตัดใส่ถุงมาแบบนี้ครับถุงละหนึ่งกิโลเป็นผักบาซิล เดี๋ยวมาให้ดู นี่ ปึ๊บ ครับ ผักสวยๆที่ฟาร์มที่ทำจะตัดประมาณนี้ ตัดแล้วก็มัดยางเป็นกำกำมัดกำกำมาแบบนี้ นี่ ผักชุดนี้จะไปหลายประเทศอยู่ครับ มีไปเยอรมันฝรั่งเศสแล้วก็สหรัฐสองยี่ห้อ แล้วก็มีในประเทศ นี่ก็จะแพ็ค อันนี้ผมวันนี้ผมแพ็คคนเดียว เดี๋ยวตอนบ่ายเขาตัดกันเสร็จเขาก็จะเข้ามาช่วยกันแพ็คครับ เราก็อยู่คนเดียวเราก็ต้องทำให้ไหวเพราะว่า ตะกร้านี้จะต้องออกไปข้างนอกไปใส่งานเข้ามาอีกรอบหนึ่ง คนเดียวแพ็คทันครับทัน ผมแพ็คได้โลหนึ่งข้างนอกก็ตัดได้โลหนึ่งเหมือนกัน ข้างนอกก็ตัดไวครับช่วงนี้คนคนงานมาเต็มพิกัดเลย คนงานเยอะกว่างานแล้วตอนนี้ คนงานมา ทุกที่เอานายจ้างเอามา ใหม่ๆหกเจ็ดคนแล้วครับ เต็มพิกัดเลย ตอนนี้ยังไม่มีว่างยังไม่ต้องการคนงานนะครับ ใส่ไม่ยากครับใส่ลงไป ปึ๊บ ปิดฝา หนึ่งกล่องกล่องละหนึ่งกิโลครับ ถ้าไปขายอยู่สหรัฐนี่น่าจะประมาณห้าสิบเชเกล ก็ถ้าเป็นเงินบ้านเราก็เกือบห้าร้อยบาทเลยนะ สี่ร้อยห้าสิบ โลหนึ่ง แพงมาก บ้านเราไม่นิยมครับ อันนี้เขาเรียกว่าผัก บาซิล บาซิลิกุม นี่แหละครับวันเสาร์ก็จะเป็นหน้าที่ของผม แพ็ค กับใส่กล่องส่งให้ลูกค้า ขึ้นเครื่องบินไป ประมาณนี้ในห้องนี้หนาวมากสิบองศาครับห้องแช่ผัก ประมาณนี้ครับผม ฝากกดหัวใจกดติดตามบ่าวต้นเลยครับเป็นกำลังใจสู้งานอิสราเอลเก่าแล้วครับผม